จากตำนานดินแดนของเม่น สู่ศูนย์กลางแห่งภูมิปัญญาล้านนา ที่เชื่อมโยงศาสนา ธรรมะ และการพึ่งพาตนเอง เมื่อกาลเวลาผ่านไป พื้นที่ป่าแห่งนี้กลายเป็นที่พักของนักเดินทาง จนผู้คนเริ่มตั้งถิ่นฐาน และเรียกที่นี่ว่า บ้านสูงเม่น สุง หมายถึง การอยู่ร่วมกันเป็นกลุ่มญาติ ส่วนเม่น หมายถึง สัตว์ผู้มีปัญญา รู้จักพึ่งพาตนเอง ดินแดนที่ผู้คนอยู่ร่วมกันด้วยปัญญาและความพอเพียง บ้านสูงเม่น คือหมู่บ้านที่ผสานศรัทธา วัฒนธรรม และภูมิปัญญาไว้อย่างกลมกลืน เป็นแหล่งอนุรักษ์คัมภีร์ใบลานล้านนาอันทรงคุณค่า
ยินดีต้อนรับนะลูกนะ ยินดีต้อนรับตีลูก้มาเมืองพระธรรมนะวัดพระธรรมแห่งเดียวในโลกนะครั้งแรกแม่ก็จะให้ลูก
เจ้าขอบคุณเจา เจ้า
ขอพรหลวงปู่ก่อนนะลูกหลวงปู่ครูบามหาเถรนะเจ้าเจ้าเจอเลยเจ้าลูก
อ่า เจ้า
หลวงปู่นี่เป็นปฐมสังฆบูชาครูบาแห่งล้านนาไทยนะลูก
แม่เจ้าครูบาเปิ่นมีความสำคัญจะได้กับคนบ้านสูงเม่นจ้ะ
เจ้าสมัยก่อนครูบาเปิ่นได้นำคัมภีร์จากหัวเมืองต่างๆนำคัมภีร์ธรรมมาเก็บไว้ที่วัดสูงเม่นเอาจน มีคัมภีร์ธรรมมากที่สุดเจ้า
แสดงว่าพระครูเปิ่นเนี่ยมองการไกลถึงอนาคตว่าเจนลูกเจนหลานจะต้องมีธรรมได้อ่านทุกคนจะต้องได้เห็นธรรมสมัยโบราณเนี่ยเนาะเจ้า
เจ้า เจ้า เจ้าเจ้าใจลูกเจ้า เพื่อมีความสุขความเจริญคิดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนา เดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยจะปาลูกเวียนธรรม นะโมพร้อมกับแม่สามจบนะเจ้า แล้วก็เดี๋ยวแม่จะปาลูกไป ถวายคัมภีร์ธรรม กับหลวงปู่ครูบามหาเถรวัดสูงเม่นนะเจ้า สวยงามมากเนาะลูกเนาะ นี่เขาเขียนนะเขาเขียนออกมาได้เจ้านี่ลูกนี่ภาษาล้านนาลูก
อ๋อแล้วกับใบลานนี่เขียนยากยากนะแม่
ยากมากลูกถ้าเขากดแหงกะขาดนะลูกเนาะ ถ้ากดก่อยก็บ่ออกลูก
แสดงว่านี่ก็คือความสามารถของคนโบราณนะแม่เนาะที่เขา
ใช่ลูกเขายังมาเก่ง
พยายามแบบเก็บตัวหนังสือไว้ให้แบบคงอยู่เมินๆ
ค่ะ ค่ะคือลูกคือหลานในคู่วันนี้คือสมัยก่อนเขียนที่นี่เขียนใส่ใบลานมันบ่มีกระดาษนะเขียนใส่ใบลานด้วยเล็กแหลมแล้วก็จะมีมึกนะใช้ข้าวเมาผสมเช็ดลูกเช็ดไปตามที่เขียนนี่แหละลูกสีของข้าวเมาจะอยู่ในร่องตัวอักษร
เจ้า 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 ในคัมภีร์ใบลานเนี่ย มันเป็นภาษามะเกาเนาะแล้วจะถือว่าคนรุ่นใหม่อย่างดิมเนี่ยอยากรู้ว่าในคัมภีร์เนี่ยเปิ่นสอนหยังไว้พ่องอย่างอ่านนี่ดิมต้องเนี่ยจะได้อะเจ้า
เจ้า เจ้า เดี๋ยวนี้เปิ่นมี QR code ฮือนะเจ้าเนาะลูกรุ่นลูกรุ่นหลานได้ฮู้เปิ่นกะ หน้า QR code คือเฮาสแกนเข้าไปดูได้จะเปิ่นจะแปลออกมาให้เฮาลูกลองสแกนพอดู
อ๋อ
ว่าในหันเปิ่นเป็นเรื่องอะหยัง
อืม
ประมาณว่าเรื่องอะหยังใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรอีเนี่ยลูก
เจ้า
เนี่ยเป็นเรื่องออกมาแล้วลูกเนาะ
เจ้า
ค่ะ
อ๋อก็คือมาเกาเปิ่นเขียนไว้จะได้ก็อย่าแปลเป็นภาษาไทยให้คนรุ่นใหม่ได้อ่านครบถ้วนเลยมันก็จะ
ค่ะ ใช่ลูกค่ะครบถ้วน
ผ้านี่คือห่อมากับคัมภีร์ตั้งแต่โบราณ
ค่ะห่อมากับคัมภีร์โบราณอันนี้ห่อตั้งไหนแหมกำนะเพื่อบ่ฮื้อชำรุด
เจ้า
บ่ฮื้อมีเชื้อราบ่ฮื้อขาดบ่ฮื้อยุ่ยประมาณเนี้ยลูก
คนมาเกาเปิ่นแบบว่าพยายามรักษาไว้ให้อยู่เหมือนที่สุดนี่น่ะ
เจ้าใจ
คนสูงเม่นเชื่อว่า ความพอดีคือความสุข จึงเกิดโครงการโคกหนองนาสวนน้ำครึ่งแก้ว พื้นที่แห่งการเรียนรู้ที่เริ่มต้นจากแนวคิดเรื่องสิ่งแวดล้อม และการพึ่งพาตนเอง ตามศาสตร์พระราชา
อันนี้เขาห้องมาภูมิปัญญาชาวบ้านนี่นะ เนี่ยก็ตามผู้เฒ่าคนแก่สืบสายมันเนาะ พ่อใหญ่แม่ใหญ่มันอ่ะหลายปีแล้วนี่นะไปสืบสายนี่เขาก็เอาไปหัดเอา ไปหัดไปเหียนเนี่ยก็เปิ่นช่วยเปิ่นอีแน่เขาก็จำไว้คือเอาเป้ามามันก็มาปอกเปลือกเอาก่อนแล้วทีนี้ก็เอาเลื่อยเขาตัดเอาอย่างแต่งก็เอาเลื่อยเขาตัดไปทำเป็นกระบวย
ขายดีก็จะมีไม้เกาหลังกับกระบวยแนม
แล้วก็ เกาหลังกระบวยแล้วก็ มันก็เหมือนกับมือทัพพี
เริ่มต้นนะลูกแม่เปิ้นเห็นว่าแม่เนี่ยอยู่บ้านบ่ได้บ่ได้ก็บ่ฮู้หยัง
เจ้า โอ้แม่งอมอ่ะ
นอนก็บ่นอน
เออ
นั่งดูโทรศัพท์ดูทีวีก็เลยว่าเอ๊ะอยากจะได้เอาหยังมาให้แม่เปิ้นไปค้นปะใส่พืชเศรษฐกิจใหม่เปิ้นไว้นะก็เอามาปลูกก็จะปลูกสัก10ต้นให้แม่ว่าเจ้ามาก็จะได้มาเก็บ แต่แม่ก็ว่ามันเข้าท่าดีนะก็เลยเอ๊ะเอาเม็ดมาเพาะเถอะนะจวนชาวบ้านเขาเพราะชาวบ้านเขาก็จะเอี้ยว่างจากแม่นี่เหมือนกัน
หากิจกรรมให้แม่เนี่ยดีกว่าเนาะ
แม่ก็หันดีว่าเอ๊ะเจ้าขึ้นมาเขาก็มาเก็บนะเก็บตากตอนเย็นเขาก็
เจ้า
เก็บที่แห้งๆไว้นะเปิ้นว่าเอ๊ะรายได้ก็ดีนะแม่เนาะ เพราะว่าเปิ้นไปติดต่อตลาดได้
แม่ลุกขึ้นมาเก็บกี่โมงอะเจ้ามาเจ้า
อ๋อสายๆก็ได้จ้ะ8 โมง 7 โมงแล้วแต่
แล้วแต่เขาตื่นแล้วแต่เขาว่างออกทุกวันเลยเจ้า
เจ้า ทุกวัน
แล้วดูแลยากอะเจ้า
ง่ายเจ้าปลูกครั้งแรกรดน้ำ ถ้าตั้งรักได้ก็ละ
อ๋อก็ปล่อยให้เขาเลื่อยเลยเออก็นี่ก็ตามใจเธอจะเลื่อยไปไหนก็ได้นะ <laughs> เขาก็มีหน้าที่เก็บอย่างเดียว
ปล่อย แต่นี่ก็ ไปไหนกันแล้วแต่ ก็
ถังแตงอันนึงนะเจ้า
เจ้าได้เลยชิมเลยค่ะ อร่อยก่อเจ้า
ลำขนาดเลยเจ้า
เจ้า
อันนี้ถังแตกนี่สูตรเฉพาะของที่นี่เลยก่อเจ้า
เจ้า สูตรเฉพาะของบ้านเย้ยเลย
ขายขนมมาเมินแล้วยังเจ้า
อ๋อ นานแล้วเจ้า นานแล้ว ตั้งแต่รุ่นป้อรุ่นแม่แล้วเจ้า เฮาไปทำงานต่างจังหวัดอี้เนาะ แล้วก็เปิ้นชราแล้ว แก่เฒ่าแล้วเนาะ เฮาก็เลยต้องกลับมาดูแล แต่ก่อนนี่ป้อแม่ก็ขายอยู่แล้วเจ้า เฮาก็มาสานต่องานของเปิ้นนี่นะเจ้า แล้วเฮาก็มาคิดค้นปรับสูตรเอาใหม่อี้นะเจ้า คนเฒ่าเปิ้นก็ทำมาประมาณ 30-40 ปี๋ได้แล้วเจ้านี่นะ ตั้งแต่เฮาเห็นเนาะ กับปัจจุบันนี้เย้ยก็อายุเลข 4 แล้ว เย้ยก็เห็นเปิ้นทำมาตั้งแต่น้อยเนาะ เจ้า ก็ถือว่า
เกิดมาก็หันเลย
เกิดมาก็เห็นเจ้า ประมาณ 30-40 ได้อยู่เจ้า
อันอู้ว่าใหญ่เพราะถังแตกเนาะ
เจ้า ใหญ่เพราะถังแตก เพราะตั๋วน่ะ ผมเหมือนถังแตกเลยมันก็
ว่าไปเรื่อย ยังหุ่นดีอยู่
เป็นรุ่นที่ 3 แล้วค่ะ ถ้าเป็นในรุ่นของที่ 3 เนี่ยค่ะ เพิ่งเริ่มได้ประมาณ 7-8 ปีเนี่ยค่ะ ถ้าพูดถึงการสืบต่ออะค่ะ เริ่มตั้งแต่คุณยายแล้วก็มาเป็นรุ่นแม่ รวมๆ ทั้งหมด ถ้าตั้งแต่รุ่นคุณยายอะค่ะ ก็จะร่วม 80 ปีแล้วค่ะ แหนมแม่เทศ ถ้าเป็นภาษาเหนือก็คือจิ๊นส้มเมืองแป้ เดิมทีมันก็คือการถนอมอาหารทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ ของเราอะมันเริ่มจากการที่คุณยายเขาสามารถถนอมอาหารเป็น แล้วเขาก็ทำฝากให้กับญาติๆ ไปต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มมีการซื้อขายกันมาเรื่อยๆ มันเป็นอาหารพื้นเมืองร้อยทั้งร้อยภาคเหนือ มีจิ๊นส้มเนี่ยค่ะ เป็นของฝาก ถ้าจะเป็นของฝากในทุกๆ ภาคได้เลย
ลาบอะมันเป๋นอาห หารดั้งเดิมของคนเหนือมาเมินแล้วเนาะ
เจ้า
บ้านเฮาอ่ะแต่ก่อนน่ะจะได้กินลาบนี่ก็คืองานบุญแต่อันนะใช่ก็มันจะได้กินจะนี่เวลามีงานบุญต่างเตือนเนี่ยเขาก็กินลาบด้วยตีว่าชีวิตคนเฮาอ่ะมันปรับเปลี่ยนไปด้วยความที่เร่งรีบการทำงานด้วยอย่างเงี้ยเนาะ จะมานั่งกินข้าวก็ตีเบื่อน่ะบ่ตันละ
บ่ตัน
ก็เลยว่าอ่ะเฮาก็เลยว่าเอามาเนี่ยเป็นปันจะไข่เนี่ยเป็นไม้เนี่ยเอาไปกินในรถก็ได้พร้อมข้าวนึ่งหรือข้าวสวยก็ได้
โหแล้วแย่เป็นกระเป๋าให้สะดวกสบายมากเลยแม่
เจ้าแล้วก็มันจะได้ซื้อทอดไปแหมอาหารเฮาเนาะจะได้มีซื้อไปแหมอีนะเจ้าเลยกันปรับเปลี่ยนรูปแบบห้องเพื่อให้ดึงดูดนะเจ้าจริงๆมันก็คือลาบธรรมดานี่แหละแต่เฮาเปลี่ยนแพ็กเกจนะจากที่ว่ากินในถ้วยก็มาใส่ไม้ใส่จะไข่
เจ้า
เนี่ยเป็นแผ่นคำว่าลาบเนี่ยเนาะน้องเนาะคำว่าลาบเนี่ยมันพ้องเสียงกับว่าขอโจกขอลาบ
เจ้า
ขอโจกขอลาบขอให้มีความสุขความเจริญเนี่ยแหละทีเนี้ยบ้านเฮาอ่ะใกล้วัดเขาก็วัดสูงเม่นเป็นวัดที่มีชื่อเสียงเนาะ
เจ้า
คนก็ไม่แอวนัก เขาก็มาไหว้มาขอโจกขอลาบขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบอ้าวมาในเมื่อมาแอววัดแล้วมาขอโจกขอลาบเขาก็จะมีลาบไปเฮือ ฮือลาบไปเห็นเลยเอาไปกินได้เลย
ได้ มา ไหว้พระอิ่มบุญแล้วก็ได้ลาบแต่เลยมาเดี๋ยวนี้นะ <laughs> ได้
เจ้าเจ้าได้ลาบแต่เลย
บ่ตันได้ออกวัดก็ได้ลาบแล้วเนี่ยเนาะเจ้า
แม่นเจ้า
แรกเริ่มนะจะเขียนเพ้นผ้าด้วยจานใจผ้าดิบผ้าขาวว่าตามสไตล์ของนักเรียนที่ทำนั่นแหละแต่ก็อาจจะสวยงามห้องบ่สวยห้องนะครับพระอาจารย์ที่วัดนะพระเป็นมหันใส่แล้วก็อยากจะได้ว่าอย่างเกี่ยวกับวัดสูงเม่นเนี่ยมันมีอย่างเป็นเอกลักษณ์ของวัด แล้วก็เกี่ยวกับชุมชนตัวแล้วก็คือพยากเงินเรียนมีความรู้และมีรายได้ในระหว่างเรียนตัวที่นี่นักเรียนก็วาดเป็นรูปเม่นหลายๆแบบมาส่งเปิ่นทางวัด ไปกระส่งวัฒนธรรมจังหวัดเปิ่นก็เลือกมาเป็นแบบเม่นได้ที่เห็นทุกวันนี้มี
เกิดจากนักเรียนเหมือนคนออกแบบเอง
ออกแบบส่วนการระบายสีนั่นก็คือละอ่อนระบายสีตามชอบใจเองนี่นะครับ
ละออนก็คือได้จินตนาการเต็มที่
ใช่จินตนาการที่เลือกการใส่สีที่เขาชอบใจเองฝึกคือละอ่อนได้มีความภาคภูมิใจในผลงานตัวเก่านะครับมีรายได้ระหว่างเรียนเหนือสิ่งอื่นใดคือละอ่อนมีสมาธิมันมีความสุขใจอ่ะมันม่วนใจแล้วก็มีความอิ่มเอิบใจภาคภูมิใจในตัวเองนะ
ก็เหมือนเป็นการเชื่อมโยงทุกจุดในสูงเม่นเข้าด้วยกันเนาะ
ใช่ ทั้งวัด โรงเรียนและก็ชุมชนนั่นมันเป็นวิถีที่มีความผูกพันสัมพันธ์เชื่อมโยงกันตลอด
อยากจะสร้างมูลค่าของตัวเองให้นักขึ้นกะดูความแตกต่าง เพราะว่าในตลาดยังบ่มีเตื้อแบบนี้อีนะคะ การซอยกันอย่างนั้นคือเรามีความชำนาญอยู่แล้วเราชอบอยู่แล้วเนี่ยก็เลยมาผสมผสานกันให้มันดีขึ้นเอียค่ะ งานเพ้นเริ่มแรกคือตัวนี้ ตัวนี้ก็คือเราก็มาเพ้นให้ลูกสาวเพ้นเพราะลูกสาวชอบงานเพ้นเราก็ให้เพ้นก็มีคนชื่นชอบเยอะเลย เพราะว่าเขาจะแต่งตุ้มหูตัวแล้วก็สายคอตัวไง
ไปได้แนวคิดแบบนี้มาจากไหนอะเจ้า
ก็คือตุ๊กตาไง ความเป็นจริงอีนะเวลาการใส่เอี่ยเขาก็พัฒนาไปเรื่อยๆจากตัวนี้เขาก็มาเป็นตัวนี้ เป็นเจ้าอันพ้องเอี่ย เสื้อเป็นสีๆบางเตื้อเสื้อเก่าเฮานะที่เฮาบ่ใส่แล้วอย่างประมาณนี้อันอีไง
อ๋อนี่ก็คือเอามาจากเสื้อที่เราบ่ได้จ่ายแล้วเอามาตัดเป็นจี้ก็ได้หลายชิ้นอยู่
บางเตื้อใส่ บริจาคแล้ว จะได้เยอะอยู่ประมาณเนี้ยจ้ะแล้วก็อยากจะให้
เจ้า
คนทั่วไปอ่ะฮู้จักสูงเม่นผ่านแก้วสีงามตัว
นอกจากมัดย้อมแล้วเนี่ยก็จะเป็นที่เขาเรียกว่า Marbling Art หรือว่าสีลายหินอ่อนค่ะ
ครั้งแรกที่แม่ลองเอามาย้อมสีนี่คือใจเสื้อก่อนตั้งเก้ามันก็จะอ๋อใจเสื้อในการตั้งเก้าก่อนว่าเฮ้ยสีนี้มันย้อมได้นะย้อมได้นะก็เลยแบบว่าไปกับผลิตภัณฑ์อย่างอื่นต่อเป็นกระเป๋าเป็นหมวกมันก็จะ
ใจเสื้อก่อน ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ เป็นกระเป๋าเป็นหมวกเจ้า เวลาคนมาแอ่วมาไหว้พระแล้วเราก็จะมีกิจกรรมนักท่องเที่ยวสามารถที่จะมาเวิร์กช็อปได้ได้ความรู้แล้วก็ได้ผลิตภัณฑ์เตยเจ้า
บ้านสูงเม่น ดินแดนเล็กๆ ที่สอนเราว่า ความรู้ศรัทธา และความพอเพียง คือมรดกอันยิ่งใหญ่ที่เราทุกคนควรรักษาไว้